เมียวดีและเจ้ามนรักพร้อมด้วยแม่นางข้าหลวง
ดูสิ เมียวดี
นางพญาเพคะ
บรรยากาศตรงนี้นะ
โอ๊ยเดี๋ยว
มันชื่นสดชื่น
เดี๋ยวก่อนเพคะนางพญา
ถูกใจข้าได้เกินเมียวดีข้าชอบตรงนี้
นางพญาเพคะ
สวัสดีจ้า
พักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้แม่นางข้าหลวง
หนูรางวัลหรอก
เอาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นางพญานางนภพาตรงนี้หรือพระเจ้าค่ะ
เราชอบตรงนี้โปรดพระพลาให้เราตรงนี้ก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมจะออกตรวจตาดูก่อนว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าทุกคนดูซิว่า
เดี๋ยวหม่อมฉันไปตรวจดูภายในก่อนนะเพคะ
มีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
ไป
นางพญา
เผื่อมีสิงสาราสัตว์ดุร้าย
เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพคะเอาทุกคนดูซิเรียบร้อยอะไรหรือเปล่าดูตรงเองมีมดหรือเปล่าเนี่ย
จะได้ย้ายที่ และตรงนี้มีน้ำตกด้วย
และแล้ว
สกปรกมีสัตว์
มีลำธารด้วยแถวนี้
อะไรหรือเปล่าดูสิ
ผมให้ยุ่งไปแล้วอีกแล้ว
หาอะไร
ทุกคนก็ตกใจ
มีอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
คนตายที่ไหนฮะ
องค์ศีรษะ
ดูสินางพญา
นางพญาอย่าไป
นางพญาเพคะ
อย่าเข้าไปนะเพคะ
เป็นใครจากไหนกัน
อย่าเพิ่งเข้าไปนะเพคะ
ดูสิว่าเขาเป็นใครกัน
องค์หญิง
ฮะ
เขายังไม่ตาย
ไม่ตาย
ที่ประจรเต้นอยู่มีชีวิตอยู่พระเจ้าค่ะ
ยังไม่ตาย
ใช่
ตาย
ไม่ตายเหรอ
เอาไงดีพระเจ้าค่ะใครก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยตายยัง
ยังไม่ตายหัวใจเต้น
มาเห็น พ่อหนุ่ม หน้าคม
อย่าเข้าไปเลยเพคะ
มานอนจม กองเลือด
เอาไงดีเนี่ย
ถูกมาจากไหน ถูกใครเชือด
เออ
มาจนเลือดรินไหล
นางพญา
เมื่อเจอพ่อหนุ่ม รูปงาม
เลือดอาบตัวเชียว
ฉันรัก มีความรู้สึก เมื่อเห็น เขาหล่อ มีส่วนลึก
เขาจะเป็นอะไรมากไหม
ในใจ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ก็นึก หวั่นไหว บอกเมียวดี มลทยา
พระเจ้าค่ะ
จงรีบพาคนป่วย
พาคนป่วย
เรา นี้ จงมาร่วมด้วย
ดูดี
เห็นที่
ไม่ได้
จะช่วยเขาได้
เอา ใครก็ไม่รู้พระเจ้าค่ะคนดีหรือคนร้ายก็ไม่รู้
เมียวดี
อย่
เป็นหน้าที่ของเจ้า
าเลยพระเจ้าค่ะ
ต้องดูแลรักษาพ่อหนุ่มคนนี้
ฮะ
เขาต้องปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่า
เออ
เป็นคำสั่งของเรานะเมียวดี
เอ้ย
หม่อมฉันรับคำสั่งเพคะ
แปลกมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นนางพญาเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
จะดีหรือพระเจ้าค่ะ
ทางเจ้าเขา เจ้าป่า ขนาดจึง บันดาล จะทำให้สุข มา รณ์ ได้พบเหตุการณ์ใหม่ๆเราก็ เป็นสาวสวยประเสริฐสิริเลิศ งามรู้ ไม่เคยมีชายหมายเป็นคู่ แล้วเราจะอยู่ แบบไหน ไม่อยากเป็นสาวขึ้นคาน
ไม่รู้
ที่จะอยู่นาน
เออ
เกินไป
คานไว้สิว่า
เอาไงดีพระเจ้าค่ะ
มนทยา
พระเจ้าข้า
เมียวดี
นะคะ
เป็นคำสั่งของเรา ผู้ชายคนนี้ เขาจะตายไม่ได้
พระองค์รับด้วยเกล้า
ไป
สั่งให้มนทยาพร้อมด้วยเมียวดีดูแล
ไปช่วยแล้ว
รอผมฉันด้วย
ตายแล้ว
ไปเร็วประคองแล้ว
เป็นไรหรือเปล่าพวกคุณ
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้ย ตายไม่ได้นะตายไม่ได้
โอ้ยตายแล้วใครก็ไม่รู้เนี่ยองค์
มาแล้ว
อ้าว
หญิงไม่น่าเลย
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยสุนารี
อะไร
เฮ้ย
อุ้ย
เธอเป็นสาวเป็นนางเธอมาจับผู้ชายอย่างนี้ได้ไงฉันก็อุ้มได้
โอ้ย นี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะ
นางพญาบอกให้ช่วยเหลือห้ามตายห้ามตายเข้าใจไหมได้ยินไหมเนี่ย
เธอเป็นสาวยังไม่มีลูกไม่มีผัวเธอมาจับมันต้องอย่างนี้ได้ไงเราไม่ถูก
ไม่ได้ต้องกูตายแล้วต้องไปช่วยเขาก่อน
ฉันอุ้มก็ได้ฉันเป็นผู้ชายฉันดูแลก็อ้าวเฮ้ย แก ไม่ได้ยินไงที่กูพูดเนี่ย
นี่อะไรนักหนาเนี่ยบอกให้ช่วยคนเนี่ยเขาจะตายอยู่แล้วเห็นไหม
ก็มันเป็นผู้ชายมาจับมันได้ยังไงเล่า
อาจารย์จับได้ฉันก็ช่วยเหลือคนตายเนี่ยเอามา
เฮ้ย โอ้โหเอ้ย อ้าวเฮ้ยกูก็หึงเป็นนะเฮ้ย มาจับมันทำไม
หึงอะไรมึงหึงอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรกับกูมึงหึงกูเนี่ยฮะเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยจะตายไม่ตายแหละอยู่แล้วเนี่ย
ก็ฉันละ
ไม่ช่วยเหลือคนก่อนหรือไง
โถ่เว้ย ปล่อยแม่งเลย
เออไปก็ไปกูก็ไม่ช่วยแล้ว
เอาแล้วจะเข้ายังไงนะครับ
ไม่ต้องคุยกัน
เอาแล้วครับ
และแล้ว ตัดสินใจ หามตัวเองเข้ามาครับท่าน
เหตุการณ์ในท้องเรื่องแรงบาป